ดูการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงแชมป์ระดับประเทศนะคะ เปิดฉากชิงเหรียญทองแรกกันแล้วจากกีฬาเปตองประเภทชูตติ้งค่ะ การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 38 หรือว่าหอโหวต101เกมส์วันนี้ชิงกัน 8 เหรียญทองจากเปตองนะคะ ในประเภทชูตติ้งทั้งชายและหญิงค่ะ โดยเจ้าภาพเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าชิงเหรียญทองมากที่สุดถึง 4 คนในรุ่น 12 ปี แล้วก็ 14 ปีชายหญิง นอกจากนั้นยังมีรุ่นใหญ่ 18 ปีทั้งชายและหญิงด้วยนะคะ รองลงมาคือกรุงเทพมหานครลุ้นเหรียญทองจากรุ่น 12 และ 14 ปีหญิง คู่ที่น่าสนใจเป็นรอบชิงชนะเลิศอายุ 12 ปีชายค่ะ เด็กชายธีรพัฒน์ชวีรัตน์จากอบจ.สมุทรสาคร เอาชนะคณาทิพย์ขันธพงศ์จากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดด้วยสกอร์ 32-20 คว้าเหรียญทองแรกของศึกหอโหวต101เกมส์ค่ะ ส่วนรุ่นอายุ 12 ปีหญิง แชมป์ปีนี้ตกเป็นของเด็กหญิง ทินพิชาชูวงศ์จอมแม่นจากอบจ.ปราจีนบุรีนะคะ หลังจากเอาชนะเด็กหญิงกมลชนกบุญมีสังกัดกรุงเทพมหานคร พาไปดูวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุ 18 ปีชายกันบ้างค่ะ รอบแรกสาย C สองพี่น้องฝาแฝดสิทธินันและสิทธินนท์พลีสัตว์จากเทศบาลนครนนทบุรีอยู่ในเสื้อสีแดงค่ะ อาศัยความแน่นอนทั้งเกมรับแล้วก็เกมบุกหน้าเน็ต เอาชนะอบจ.สระแก้ว 2 เซตรวด 21-15 แล้วก็ 21-11 คะแนนนะคะ ทางด้านนายนุชากร มาชมาดลนะคะ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดก็พูดถึงความพร้อม ความร่วมมือระหว่างสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกับโรงเรียนกีฬาเทศบาลหนองหญ้าม้าจังหวัดร้อยเอ็ดในการจัดเป็นศูนย์ฝึกวอลเลย์บอลชายหาดเยาวชนทีมชาติไทยก็ช่วยยกระดับพัฒนาหลายด้านเลยทีเดียวค่ะ รวมทั้งเป็นการอำนวยความสะดวกส่งเจ้าหน้าที่มาจัดการแข่งขันในศึกหอโหวตเกมครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ปิดท้ายกันที่วอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุ 12 ปีรอบแรกสายดี นัดแรกนะคะ เมืองพัทยาเสื้อฟ้าพบกับเทศบาลตำบลหนองหัวฟานจังหวัดนครราชสีมาคู่นี้สนุกสูสีค่ะ ก่อนเป็นเมืองพัทยาพลิกกลับมาชนะ 2-1 เซต 24-26 25-17 และ 15-2 คะแนนนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ไฮไลท์อยู่ที่กรีฑาค่ะ เปิดฉากชิงวันแรกนะคะ จะแข่งขันกันที่สนามกรีฑาภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ